แต่งสักทีนะคะสำหรับพี่ก้อยแล้วก็พี่ตูนนั่นเองค่ะวันนี้วันดีโอ้โห เพื่อนเนี่ยไปร่วมยินดีกันเต็มงานแน่นงานกันเลยนะคะช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะนี่แหละค่ะเป็นภาพบรรยากาศขบวนแห่ขันหมากของเจ้าบ่าวป้ายแดงพี่ตูนบอดี้สแลมนะคะที่ได้ไลฟ์ผ่านเพจ
อืม ใช่ค่ะ
rachaein journey ค่ะแป๊บเดียวเนี่ยนะคุณนะยอดคนดูเนี่ยเป็นแสนๆเลยแล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะกว่าพี่ตูนจะได้เจอกับเจ้าสาวแสนสวยอุ้ยตายแล้วทำอะไรเนี่ยโดนเพื่อนเจ้าสาวกลั่นแกล้งสารพัดต้องมีแบบโชว์ทักษะการเต้น
อืม เออ
ลีลาสะบัดเอวอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวดูบรรยากาศเขาหน่อยค่ะ
จังหวะ ดีมากเลย โอ้
โอ้โหมาเต็มจริงๆคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ไปต่อกันที่บรรยากาศช่วงพิธีการกันบ้างค่ะก็เป็นไปด้วยความสุขแล้วก็ชื่นมื่นค่ะมีป๋าเต็ดยุทธนานะคะมาทำหน้าที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวแล้วก็ต้องบอกด้วยว่าชุดพิธีการงานเช้าของคุณก้อยเนี่ยสวยมากจริงๆวันนี้เจ้าสาวสวยจริงๆนะคะเดี๋ยวจะได้ไปติดตามบรรยากาศงานแต่งงานฉลองมงคลสมรสของพี่ก้อยพี่ตูนกันต่อในช่วงสัมภาษณ์แล้วก็ช่วงค่ำของบันเทิงไทยรัฐนี้นะคะเดี๋ยวเราติดตามกันได้นะคะเรามีภาพบรรยากาศสวยๆของงานมาฝากกันแน่นอนค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ